ฮัลโหล สวัสดีเรา Atompakon นะ วันนี้เราอยู่ที่ X two กุยบุรี แล้วเราก็อยู่กับเพื่อนของเรา เย้ วันนี้เราจะมาทำ challenge ถ่ายรูปกับเพื่อนให้ดูชิคดูเก๋ที่สุด ไปทำกันเลย
แล้วมึงก็ยกตัวมึงขึ้นมาดิ
มึงก็แบบ
เอ็นเข้ามา
ใช่สอง
โอ้มาไขว้กัน
แค่หยิบซ้ายค่ะ
ตอมจะเกาะใครอ่ะตอมไม่ได้เกาะใครเกาะไปสิตบไปสิ ตกลงไป เออแอนไป
คิดหนักไหม
แต่มันใช่ปะวะ
ไอเอ็มมึงต้องมาเป็นอย่างนี้
หันหลังมาเดี๋ยวกูรับมึง สองสามอึ๊บ
ขาตอมกว้างออกนิดนึงไหมหรือว่ายังไง ไม่
โอเค
เอารูปนี้ป่ะ
อะไร ไม่เอา
ไม่เอา
ไหนไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แล้วก็ไม่เป็นไร เออ
ปล่อยเลยนะ
เออต่อไป โอเคครับ นั่นก็เป็น challenge ถ่ายรูปกับเพื่อนให้ชิคให้เก๋ที่สุดนะ ก็ลองไปถ่ายเล่นกับเพื่อนดูนะจ๊ะ <laughs> ขอบคุณ X ทู กุยบุรีที่ให้เรามาใช้สถานที่สวยๆนี้ด้วยนะจ๊ะ โอเค ไปละ เจอกันใหม่ อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe กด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 ไปละ บาย บาย ไฟไหม้ไฟไหม้ ไฟไหม้มาเพื่อนไฟไหม้แต่มึงดูแลเพื่อนหน่อยไหมล่ะ